พี่หน่อยนะคะ ชุติมาแสนนนท์นะคะอายุแค่ห้าสิบบวกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ หกสิบ แล้วค่ะเคล็ดลับพี่หน่อยเนี่ยวันนี้มาเอามาเปิดเผยกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็ทานอาหารให้มีประโยชน์เนาะแล้วก็ออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะ แล้วเคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือพี่หน่อยเนี่ยดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ พี่หน่อยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาแบบประมาณนี้แน่นอนอ่ะถ่ายยากท้องผูกถ่ายไม่เป็นเวลาพี่หน่อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่นั่งห้องน้ำนานมากๆนะคะ จริงๆถ่ายแค่รอบเดียวนั้นยังยากเลยค่ะ สมัยก่อนค่ะ ตอนนี้ก็คือมีกาแฟ Light Coffee มาช่วยก็แบบว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ พี่หน่อยทานมาแล้ว สอง เดือนนะคะ เราระบายดีแล้วเนี่ยร่างกาย fit and firm แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะ คือแบบปลื้มปิ่มมากๆ เพราะว่าเพื่อนทักว่าผิวดีขึ้น อันนี้คือแบบว่าชอบมากๆเลยนะคะ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องรีบกลับมาหันดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพราะเราต้องเรียกความสาวของเรากลับคืนมาค่ะทุกคน